มี
บ่มี น้ำปั่น โอ้
ก็เห็นไข่ลูกซื้อให้เฮานี่แหละ
ฮะ?
ไข่ลูก.
ไข่ลูก?
โดย.
กินไข่ลูก เฮาหาจนทั่วบ่มี.
ອໍ ອີຫຼ້າຈະກິນໄຂ່ລູກເນາະ.
ໂດຍ.
ສີຂາວໆນະບໍ່?
ໂດຍ.
ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງລາວ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງໄທ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງຕ່າງປະເທດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາພົບມາເຈີກັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກັບລຸງເຫີມ Channel ຄືເກົ່າຄືເດີມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ກໍແວະວຽນມາຢ້ຽມມາຢາມ ມາອັບເດດອາການໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາການຂອງນ້ອງງາມເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່ານ້ອງງາມເຮົານີ້ແຫຼະ. ຕອນນີ້ກໍລຸງກໍຢູ່ໜ້າຫ້ອງຕຶກພິເສດພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງໂຮງພະຍາບານ ຫຼືວ່າໂຮງໝໍແຂວງສະຫວັນນະເຂດເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍຄືຕຶກພິເສດ ເພາະວ່າຈັ່ງໃດຊິຂຶ້ນໄປຢ້ຽມໄປຢາມ ໄປຖາມໄປໄຖ່ອາການນ້ອງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທີມງານເຮົາກໍມາຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນ ບ່າວຈັນເພິ່ນກໍໄປຊື້ອັນແນວຢາກແນວກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປ ໄປໂອ້ໄປລົມໄປຖາມໄປໄຖ່ນ້ອງເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືຕຶກພິເສດນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍ່າງເຂົ້າໄປໜ້າໂຮງພະຍາບານແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ ຫຼືວ່າໂຮງໝໍແຂວງ. ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຶກພິເສດເນາະ ກໍງຽບແດ່ພຸ້ນລະ ທາງທີມງານກໍຂຶ້ນໄປລໍຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງໄປ. ເມື່ອຍເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຊັ້ນ 3 ງຽບສະຫງົບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພຸ້ນ ມືດຈື່ຄື ພາບບໍ່ງາມປານໃດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນທັນໄດ້ເປີດໄຟເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນອົບເອົ້າ. ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ ໂດຍ ເອົ້າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ
ຕອນຄ່ຳໆມືດໆເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ເປີດໄຟລຸງວ່າ.
ຍັງຢູ່.
ໂດຍ ມາ ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງ ອາການດີຂຶ້ນແລ້ວບໍ່?
ຄືເຫັນຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສແຫຼະ.
ແລ່ນໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ເພິ່ນວ່າ ໝໍເພິ່ນວ່າຢາກເມືອກໍເມືອໄດ້ແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ. ຖາມນ້ອງງາມເພິ່ນວ່າ ຈາກ
ໂດຍ ໂດຍ
ອາການແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າທາງນີ້ທາງນັ້ນກໍຄືຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຕ້ອງການໃຫ້ໃສ່ອີກຖົງໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໃຫ້ມັນ 100% ເນາະ.
ແມ່ນ ໃຫ້ມັນ 100%. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາບບໍ່ງາມເລີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ໄປ เดี๋ยวลุงสิเข้าไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก่อนพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะลุงก็ ของฝากของต้อนพี่น้องก็คือสิหลายเติบอยู่ พุ่นไม่ยังอีกไออีกแหละ เอ้ยหมอนี่โอ้งามขึ้นเว้ยเฮ้ย โอ้ เอาสบายดีพี่น้องแน่น้องล่ะ โดย ชิเจ้าไปกินหยังคือกินข้าวๆนางกินป่าบ่
โดย
ว่าได้ตัวพี่น้องเอ้ย เอาอีละโอวัลติน กินเข้าไป เป็นได้อาการดีขึ้นแล้วบ่
โดย
ดีแล้ว ไล่เมียใหม่เลยกระทิงบัดนี้เนาะทิ้งเนาะ
เด้อ
เอ้ยหน้าปุยลุยขึ้นพุ่นพี่น้องเอ้ยปุ๊ ติดตามช่อง31หาบักลาปิดโทรศัพท์ก่อนมึงทำ มันรบกวนนั่นว่าทางของ อันนี้
วันแรกก็เลื่อนบ่เลื่อนเบิ่งแบบใหม่อีก27
ฮะ
27
เอ้า เจ้าเลื่อนบ่เป็นบ่
บ่มีโหมดเลื่อนอยู่นะ
มันมีหม่องกดอยู่หั่น
เฮายันกดผิดเนี่ย
กดไปโลดกดไปโลด
เฮายัน
มันมีหม่องกดอยู่เอาบักลาสบายดีพี่น้องนี่ลูก มาแข่งสวรรค์เคยไปย่างอยู่บ่อีพุ่นน่ะ ไปย่างแล้ว เป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไง ม่วน อยู่บ้านมีบ่หำ บ่มี อ๋อบ่เคยพ่อบ่แบบนี้ ใหญ่มาเฮ็ดเวียกว่าทางนี้มาเฮ็ดทางแข่งสวรรค์มาบ่ มาบ่โอ้ย เก็บเงินไว้อยู่บ้าน ขายหน่อไม้เก็บไว้มาหางานทำอยู่แข่งสวรรค์เขต เว้าลาวเก่งๆเด้อเว้าลาวบ่เป็นเพิ่นบ่เอาได้ มึงลาเรียนอยู่ป.ใดแล้ว โตเรียนอยู่ป.ใด เรียนอยู่ป.3 ปีนี้เข้าอยู่บ่ บ่ได้เข้าแล้วออกแล้ว
บอกแล้ว
กระทิงนี่เรียนจบป.ใดกระทิงตัว
โอ้ยหาบ่เฮียนเลย
บ่ได้เรียนเลย
หาอยู่แต่โอ้ยบ้านมันแยงพุ่น ก็อยู่ไกลแต่ตอนนั้นเฮายังเด็กนี่
อ๋อ <coughs> โดย นางงามเรียนจบป.อย่างนาง
บ่ได้
บ่ได้เรียนคือกัน
โดย
ทั้งผัวทั้งเมียเลย เอาแต่โตคือเว้าลาวเก่งกว่ากระทิงซั่นน่ะ
ไม่ได้ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้คือกัน
โดย
เพราะฉะนั้นนี่ น้องโชคดีชื่อเจ้าต้องหัดเว้าลาวหลายๆ
โดย
บ่ต้องสอนภาษาลาวเทิงให้เพิ่นหลายๆ
ให้เขาเฮียนกันมันใหญ่นะ
แน่นเพราะว่าหนึ่งมานี่คือภาษานี่ครับมันต้องสำคัญที่เฮาให้เว้าเพิ่นเว้าภาษาลาวหลายๆพยายามสอนเพิ่นเห็นบ่มาแตกต่างกับบ้านตัวบ่
โดย แตกแล้ว
นะ งามเคยเห็นแล้วบ่นาง
เห็นแล้วเมื่อวานนี่เขาไป
ฮะ ตัวไป ตัวย่างมาพุ่นแหละ
โดย
ป๊า
จนเมื่
ดโต
ฮอด 9 โมง
บ่ธรรมดาแล้วหมายความว่าเมื่อนี่หาซับหน่อไม้ได้เลยนะเนาะไปหาหน่อไม้มาขายนะเมื่อนี่ อย่าฟ้าวกันได้นางเอ้ยเห็นว่าก็ได้ให้แข็งแรงก่อน เนาะทิ้ง
เขาอยากไปเบิกนี่ฮะเว้าไปแล้ว
เนาะบ่เพิ่นไปตอนเว้นนี่เป็นไปตอนคืน
ตอนประมาณ7 โมงนี่แหละ
7 โมง
8 โมงนี่ฮอด9 โมงก็เมื่อ
อ๋อ
9 โมงกลางคืน
เจ้าไปกับลุงมาแล้วแม่นบ่
โดย
แล้วเพิ่น
พานี้
อยากไปเบิ่ง
โดย
โอ้คักแล้วเจ้าเนาะ ตอนแรกก็ว่าสิให้หายดีก่อนว่าจังไปนี่ผ้ายผูกแขนตัดยังผ้ายผูกแขนนะ
ตัดนะ
ตัดแล้ว
ตัดแล้วมันต้องแบบนั้น เพราะมันสกปรก
โดย
ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่มักผ้ายผูกแขนผูกให้ลูกให้เต้า
โดย
ให้อยู่ดีอยู่ดีมีแห้งเพิ่นว่าแต่ว่ามันนี่เข้าใจอยู่เลี้ยว
โดย
ทางบ่เตียงว่าเพิ่นสิเอาเจ้าไปเช็คเบิ่งเรื่องปอดเรื่องหยังเจ้า
โดย
เดี๋ยวจากเมื่อ
โดยโดย
เพราะว่ามาแล้วมันไอนี่มันยังบ่เซาอยู่เพิ่นยันว่า ชื่อเจ้านี่เจ้าเนี่ยยันมาเป็นวัณโรคสินะนางคันว่านี่เฮาต้องไปเช็คเบิ่งว่าปอดแข็งแรงบ่ปอดเป็นจังได
โดยโดย
ต้องเช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะน้องงามนี่เรายังไออยู่
โดย โดยโดย
แต่ว่าบ่ได้เมื่อยแต่บ่เมื่อยอยู่บ่น้อง บ่เมื่อยแล้ว บ่เมื่อยก็บ่แม่นว่าเมื่อบ้านนี่ไปแบกหาบน้ำเลยบ่แม่นเด้อเฮ้ย เพิ่นสิทางบ่จันเพิ่นอยากให้ใส่อีกถุงนึงก่อนถุงใส่เลือดนะ
โดย
ใส่เลือดอีกถุงนึงเดี๋ยวจังเมื่อเพราะว่ามันตอนนี้มันขึ้น เลือดมันขึ้น 28%
โดย
เลือดมันขึ้น 28% แล้วเพิ่นก็เลยอยากให้อันว่า ทางเจ้านี่ เอาใส่เลือดอีกถุงนึงติดต่อเรื่องเลือดอยู่นั่นล่ะเพิ่นว่าเป็นมื้ออื่น
โดย
เป็นมื้ออื่นคือ เพิ่นเสียมาใส่ให้น้ำแดงนี่กินหลายๆเด้อน้ำแดงเด้อ
โดย
น้ำแดงน่ะกินหลายๆแน่น้ำแดงผสมน้ำเปล่าได้กินหลายๆมันนี่ เมื่อวานนี่ไปเลาะเลยเมื่อวานนี่
ไปแล้ว
ไปเลาะมองตัวได้เข้าไปข้างในอยู่บ่
โดย
เข้าไปบ่มองนี่นะ
โดย
ความรู้สึกเป็นจังไดความรู้สึกเคย
ม่วน
ม่วน
โดย
ไป3คนเลยบ่เมื่อวานนี่
โดย
ปาโตสิเจ้าตั้งกล้าอีหลีสิเจ้าเลยไปเลยบ่ได้เมื่อยบ่เฮ้ย
เมื่อยพัก
เมื่อยก็พัก
โดย
เมื่อยก็เศร้าเมื่อย
โดย
แต่ว่ายามมื้อเว้นนี่พยายามออกย่างออกกำลังกายเด้อนางเด้อ
โดย
บ่ให้นอนจมปานใดน้องหลายเนาะเฮาก็พยายามอันว่า ให้อันว่า <coughs> จังได๋เนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่า ให้ออกกำลังกายแน่คันนี้แหละมันสินี่ ไปแล้วก็ประมาณ9 โมงกลับมาพากันมา
โดย
บักลาเป็นจังไดเจ้าเห็นเนี่ยเห็น สิ่งแรกเลยเห็นมักหยังมักหยัง เจ้ามักหยังเห็นอยู่หั่นมีแนวเจ้ามักบ่
เจ้าลงเหมือน
ฮะ
เจ้าลง
มีแนวมักอยู่บ่ ผู้สาวบ่
บ่มัก
โอ้เจ้าพ่อสาวในเมืองเป็นจังไดเฮ้ยคือผู้สาวบ้านเฮาบ่
บ่คือ
บ่คือ
โดย
ผู้สาวบ้านเฮากับผู้สาวในเมืองผู้ใดงามกว่ากัน
ผู้ชายในเมืองนะ
ผู้สาวในเมืองงามกว่า
โดย
โอ้ยเนาะ อยู่เป็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นก็บอกผู้สาวในเมืองงามกว่า <laughs> อยู่บ้านบ่มีเนาะทิ้งเนาะ
โดย
โอ้แล้วตอนที่เจ้าอยู่บ้านที่เจ้าก็เคยมาอยู่บ่เฮ็ดเวียกอยู่ช่วยปูนเฮ็ดหยังซี่เนี่ย ในตัวเมืองเคยมาเฮ็ดอยู่บ่
น้องตัวนี้ก็มาเคยมาเห็นน้องงามๆหนึ่งน้องน้าสาว
โดยแต่กระทิงบ่เคยมา
โดยเขาไปเรียน
อยู่ในเมืองเซโปนที่ว่าใกล้โรงหมอเซโปนบ่เคยมาบ่
โดย
แต่งามนี่เคยมาบ่นะ
บ่เคย
น้องตัวน่ะมาเนาะ
เขาเรียน
ลาไปเฮียน
อ๋อ
จากคนใด
เพิ่นมาเฮียนอยู่เซโปน
โดย
เรียนวิศวะนี่น้องครับ
น้องงามนี่
โดย
น้องแท้ๆได้บ่
บ่น้องน้าสาวเหรอ
น้องนาสาว
อ๋อลูกน้าสาว
เออลูก
โดย
โอ้ลูกน้า
น้องเขากับน้องคือกัน
โดยแม่น
ภาษาเขาอยู่กับน้าสาว
ลูกน้าสาวก็บอกภาษาบ้านเพิ่นกับบ้านภาษาบ้านเฮาก็คือเอิ้นน้องเนาะ
โดย
แต่เพิ่นมาเฮียนอยู่สวรรค์เขตเลยเพิ่นมาเยี่ยมอยู่บ่
โดย
บ่
เพิ่นบ่ฮู้จักบ่
นี่เขาไม่ได้เฮียนยามนี้
ตอนนี้เขาบ่เฮียนเขาเมื่อแล้ว
อ๋อเขาเมื่ออยู่บ้านแล้ว
เขาพักแล้วเลยเฮียนนี่เขาพักผ่อนใน3
โดย
เดือน
เขาเมื่ออยู่บ้านพุ่นเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
ว่าเพราะว่าเพิ่นปิดเฮียนแม่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเรียนอย่างนั้นเพิ่นมาเรียนมหาลัยหรือว่ามาเรียนอันนี้
บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
ไปเฮียนมอเนี่ย
โดย
เรียนมแล้วเนาะบ่ง่ายคือยันแม่นมหาลัยอะไรพี่น้องเพราะว่าจากเซโปนมาพี่นี่ต้องเข้ามหาลัยแล้วเพิ่นจังมาเรียนอยู่พี่
มหาลัย
โอ้ยโดย
สองคนนี่ผู้หญิงซ้ำผู้หญิงต้องใหญ่ๆกว่าประมาณ 15
อ๋อผู้หญิงผู้ชายนะ
ผู้ชายหมด
ผู้ชายทั้งสองคนเลย โอ้ยเพิ่นก็มาเรียนอยู่พี่เนาะ
เลย
ฮอดยามเพิ่นปิดเทอมแล้วก็ไปนอนอยู่พุ่น โดย แล้วอันว่าเรื่องอันว่าแพทย์หมอเพิ่นมาเพิ่นว่าแนวใดแน่น้องล่ะ
เขาว่าดี
เพิ่นว่าดีแล้ว
โดย
เขาให้เมื่อว่าคันเมื่อได้แล้วก็ว่าขึ้นเสา 8%นี่ว่าคัน หลายคนก็มีผู้ก็มี30ผู้ก็27 28นี่ว่าท่านหมอว่าให้หลายคนมีส่ำนั้นเพราะว่า
โอ้
เมื่อได้แล้วเขาว่าอย่างนั้น
ท่านหมอเพิ่นบอกว่าซำนี้นี่พอเมื่อได้แล้ว
โดย
บางคนก็ 30%
เพิ่นลงเอา โดยบางคนก็29นี่แหละ
แต่ว่าทั้งชุมลุงเจตนาคือแบบว่าชุมลุงอยากให้ใส่หลายๆกว่านี้แน่
29 โดยหา
พอยันเจ้าเมื่อยันเจ้าขาดเลือดอีก
นั่นเลย
โดย
เวลาขาดอีกมันต้องเป็นอีกที่โรคที่เจ้าเป็นอยู่นะ
โดย
เพราะว่า ถ้าเป็นไปได้กระทิง
โดย
อันนี้คืออันนี้เลยนะแบบว่าคืองามนี่มันต้อง เพิ่นว่าแพทย์เพิ่นบอกว่าคันนั่นน่ะส่วนหลายจะได้เติมเลือดอีก
โดย
ประมาณเดือนหนึงหรือ3 เดือนต้องเติมอีกเทื่อนึงน้องเพิ่นน่ะ
โดยโดย
เพราะฉะนั้นที่เงินที่ผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้บักล่ะ
โดย
เจ้าบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินเจ้าก็เก็บไว้เด้อ
โดย
เก็บไว้เก็บไว้แล้วบัดนี้แล้วคันว่าสมมุติว่าน้องเพิ่นจะเป็นเขาต้องเติมเลือดบางเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้สดได้ซอยอีกเขาก็ยังบ่ฮู้เรื่องอนาคตเนาะน้องเนาะ
โดย โดย โดยโดย
เขาก็ต้องเก็บไว้ประหยัดใช้เอา
โดย
แล้วก็นางอันนี้ก็หนึ่งมาก็บ่ต้องกินหน่อไม้บัดนี้นะหน่อไม้นี่อย่ากินหลายๆกินผักกินหญ้ากิน
โดย
หมากนี่หมากอันใช่ปะ นี่หมากอันนี้ที่ลุงเว่านะ
โดยโดย
บ้านเจ้าเอิ้นหมากหยัง
มานัด
ฮะ
นัดนัด
อันนั้น
โดย
อ๋อ อยู่พี่เขาเอิ้นแก้วมังกร
โดย
ทางบ้านเจ้ามันมีหลายอยู่แล้วนะหมากนี่เนาะ
ได้ก็บ่ใหญ่
บ่
จำนี้
อ๋อบ่ใหญ่บ่ใหญ่คือนี่บ่
โดยโดย
โอ้ว่าไงมันธรรมชาติเนาะ
โดยโดย
อันนี้มันเพิ่นใส่ยาเพิ่นใส่ปุ๋ย
โดย
ก็เลยงามนี่พี่น้องไผแม่มาเยี่ยมมายามมื้อนี้
พวกเจ้านี่บ่
แม่นบ่แม่นซุมายทีมงานซุมายนี่มีไผแน่
มี
แม่ยิงก็มาแม่นบ่
โดยโดย
มากับผัวแล้วเนาะ
โดย
แม่อันนั้นสาวบุญบรรณาเพิ่นมามอบเงินให้เจ้าบ่
โดยโดย
อ๋อแล้วมีไผอีกบ่เสียงบ่หยังมาแล้วบ่มื้อ
เสียงบ่
บ่ได้มาบ่ลีก็บ่ได้มาเนาะ
โดย โดย
มามีแต่ บ่บุญ
โดย
อ๋อแล้วก็ ลุงนี่เนาะมา 4-5คนมื้อนี้
โดย
บ่เตียงอาจสิเป็นค่ำๆเพอเพิ่นต้องมาแจ้ง ทางน้องงามนี่
โดย
ให้ไปตรวจร่างกายตรวจสุขภาพใหม่
โดยโดยโดย
ตรวจเรื่องปอดเบิ่งหยังเอ็กซเรย์เบิ่งปอดเบิ่งหยังหั้นนะ
โดยโดย
แล้วก็เพิ่นก็ตรวจเรื่องว่าน้องเป็นเจาะเลือดตรวจวัณโรคอหยังซี้
โดยโดย
บางเทื่อเป็นวัณโรคชุลุงก็บ่กล้าเข้าใกล้ได้บาดนี่ <laughs> เอ้าว้าวช่างว้าวแท้ เมื่อวานย่างไปเลยบ่นางตัวขี่รถเดือตัวย่างไป
ย่างไป
ย่างไป
โดย
นัดใจ
ปา ใจมักเติบงามโตงาม ใจโตมักเติบอยู่ได้นี่เนาะอยากเห็นแห้งนะนี่เนาะผัวชก
อืม
กระทิงนี่แหละเว้าสู่ฟังสงสัยนี่ แม่นบ่
โดยโดย
โดย
กระทิงมาสอนสู่ฟัง
โดย
ว่าอยากเห็นบ่แบบนี้แบบนี้
โดย
โอ้ได้พาไปเห็นว่าพญานาคบ่ ฮอดบ่
เห็น
เห็นบ่พญานาคเห็นบ่
เขารู้จักเลยเขาบ่ได้ไปอยู่ทางนั้นนะบ่
โดย
นะบ่ได้ไปเนาะ
ไปไปบอล เบิ่งแค่
มองเล่นนั่น
โดยเขาบ่ได้ลงนะ
โดย แล้วเจ้าพาเลาะบ่กลางคืนที่หม่องลุงเว้าน่ะเข้าไปทางในน่ะ
บ่ ว่านี่ <laughs> ยานเขาเมื่อยนะ
โอ้
นี่
ถ้าหายดีได้น้องบ่ยากค่ำๆจังน้อยพี่น้องเมื่อกะ
โดยโดย
ไปย่างเปิดหูเปิดตาเบิ่งอีหล่ะเอ้ยเข้าไปข้างในหั่น ໂຕຊິໄດ້ຮູ້ວ່າ ໃນເມືອງໃນນາມັນຊິເປັນແບບນີ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ອັນນີ້ໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ຄືວ່າຢາກໃຫ້ໄປເລາະເບິ່ງນີ້ ຄືແບບວ່າເຮົາຊິໄດ້ສອນລູກເຮົາ
ໂດຍ ໂດຍ
ສອນເປັນພາສາລາວແດ່.
ໂດຍ.
ເວລານັ້ນເພິ່ນມາສື່ສານກັບຄົນໃນເມືອງ ເພິ່ນຈະໄດ້ເຂົ້າໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງເພິ່ນເວົ້າຫຍັງນີ້ ເຈົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈ ມຶນຕຶບເລີຍຊີ້ນະ. ແລ້ວມັນໄປໄກບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ມັນກໍຢູ່ແຕ່ໄຮ່ຢູ່ສວນ ຢູ່ແຕ່ພູແຕ່ເຂົາ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ເຮົາກໍແບບວ່າຄືລູກຄືເຕົ້າເຮົານີ້ ສຳຄັນກໍຄືການຮ່ຳການຮຽນ ພໍອັນນີ້ກໍເຮົາກໍພໍໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນຮຽນຮອດ ມ.1 ມ.2 ມ.3 ກໍແຮ່ງດີ ມ.4 ອັນແລ້ວແຕ່ນະ ເວົ້າເຖິງກໍ ແຕ່ວ່າຄືການສຶກສານີ້ ການເວົ້ານຳໂອ້ລົມ ເພາະວ່າພໍ່ກະທິງຍັງເວົ້າລາວເປັນກວ່າເຈົ້າໄດ໋ເນາະ.
ໂດຍ ກໍເປັນໄດ້ ເຂົາເຄີຍຢູ່ເມືອງພີນ.
ອໍ ເພິ່ນເຄີຍຢູ່ເມືອງພີນ.
ໂດຍ ແຕ່ນ້ອຍໆເຂົາຢູ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປໃສເລີຍ ມີແຕ່ຢູ່
ໂອ້ ເຈົ້າບໍ່ເຄີຍໄປໃສເລີຍ?
ໂດຍ.
ເຄີຍຢູ່ແຕ່ບ້ານ.
ໂດຍ ກໍໝູ່ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ອໍ ໝູ່ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ອໍ ບັກຫຼ້ານີ້ເວົ້າລາວເປັນຫຼາຍຢູ່ບໍ່ລູກ? ບໍ່ຫຼາຍ. ເວລາເຈົ້າເບິ່ງໂທລະສັບນີ້ ເຈົ້າເຂົ້າໃຈບໍ່? ເຂົ້າໃຈໜ້ອຍໜຶ່ງ. ສ່ວນຫຼາຍຊິເບິ່ງພາສາໄທເນາະ.
ໂດຍ.
ພາສາໄທນີ້ເຂົ້າໃຈບໍ່ລູກ? ບໍ່ເຂົ້າໃຈເລີຍ. ງາມເຂົ້າໃຈບໍ່ລູກ? ພາສາໄທເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ງາມນີ້ເຂົ້າໃຈຢູ່ ແຕ່ກະທິງບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ບໍ່.
ເວລາເຮົາເບິ່ງໂທລະສັບ ເວລາເຂົາຮ້ອງເພງຫຍັງຊີ້ເຂົ້າໃຈບໍ່ລູກ?
ເຂົ້າໃຈຢູ່.
ງາມນີ້ເຂົ້າໃຈ ແຕ່ກະທິງນີ້ບໍ່ເຂົ້າໃຈປານໃດ.
ໂດຍ. ເອົາ
ພາສາລາວທີ່ເຂົາເຈົ້າຮ້ອງເປັນພາສາລາວ ໂຕເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ເອົ້າ ເວລາຟັງເພງງານບຸນງານແຕ່ງຊີ້ເດ້ຊະເນາະ.
ກໍຟັງຊື່ໆແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟັງຊື່ໆ.
ໂດຍ.
ສົມມຸດວ່າເພິ່ນແຕ່ງງານ ເພິ່ນເປີດຕູ້ເປີດເພງນີ້
ໂດຍ.
ເຮົາຟັງຊື່ໆ ໂດຍ ເຮົາຮູ້ວ່າດົນຕີມັນມ່ວນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຄຳຮ້ອງເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ໂດຍ.
ແຕ່ງາມນີ້ເຂົ້າໃຈບໍ່ນະ?
ເຂົ້າໃຈ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ດຽວອ້າຍຖາມກ່ອນ ບາດທີນີ້ ເອົາ ຄອບຄົວຂອງຊຸໂຕນີ້ສອງຄົນນີ້ ໃຜຖານະດີກວ່າກັນແນ່ນີ້?
ແບບນີ້ແຫຼະ.
ນາງງາມນີ້ຖານະດີກວ່າບໍ່ງາມ?
ໂອ້ໂຫ
ບໍ່ຮູ້ປານໃດ ແຕ່ວ່າງ່າຍ ແຕ່ວ່າເວົ້າເຖິງວ່າງາມນີ້ພໍ່ກັບແມ່ຕາຍໄປເບິດແລ້ວບໍ່ນະ?
ໂດຍ.
ອໍ ແຕ່ກີ້ເພິ່ນກໍວ່າ ເພິ່ນກໍພໍມີກິນ.
ຍັງ
ຍັງແຕ່ພໍ່.
ອໍ ຍັງແຕ່ພໍ່.
ພໍ່ແບບ ພໍ່ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງຕັ້ງແຕ່ເຂົາ.
ອໍ ໃຫຍ່ມາ ເພິ່ນໃຫຍ່ມານຳໃຜຊະນີ້ນະ?
ໃຫຍ່ນ້າສາວ ໃຫຍ່ແຕ່
ອໍ ນ້າສາວລ້ຽງມາ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຍ້ອນບໍ່ມີແຫຼະ ພໍ່ລ້ຽງບໍ່ໄດ້ ເຫັນລູກ
ໂດຍ ໂດຍ ຫຼາຍ. ລູກເພິ່ນຈັກຄົນ ພີ່ນ້ອງງາມນີ້?
ມີຫຼາຍແຫຼະ.
ມີຫຼາຍເນາະ.
ໄດ້ນະຫົກ
ຫຼາຍຄົນ.
ນ້າສາວໃຫຍ່ຕອນນ້າສາວ.
ນ້າສາວລ້ຽງມາຈັ່ງໃຫຍ່.
ໂດຍ.
ລຳບາກສຸດໆ ຕອນທີ່ວ່າ ຕອນທີ່ຢູ່ເຮືອນ ຕັ້ງແຕ່ພໍ່ກະທິງນີ້ ເຮັດຫຍັງນາງລຳບາກສຸດເລີຍ?
ໂດຍ.
ລຳບາກບໍ່ນາງ?
ໂດຍ.
ໄປເຮັດໄຮ່ເຮັດສວນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່ ເຮັດງານຈີນນີ້ແຫຼະ ເຂົາບໍ່ເຮັດ.
ເຮັດງານຈີນ ເຮັດມັນຕົ້ນ.
ເຮັດງານຈີນ ເຮັດມັນຕົ້ນ. ງານຈີນນີ້ຄືຄົນຈີນຈ້າງໄປເຮັດແມ່ນບໍ່ນ້ອງລະ?
ໂດຍ ໂດຍ.
ອໍ ເພິ່ນຈ້າງມື້ເທົ່າໃດນາງ ຮູ້ບໍ່?
70.
ມື້ລະ 70 ຕອນນັ້ນເນາະ. ອໍ ສ່ວນຫຼາຍບ້ານເຈົ້ານີ້ ທາງບ້ານເຈົ້ານີ້ ຊື້ເຂົ້າຫວຽດ ຫຼືວ່າຊື້ເຂົ້າລາວ?
ເຂົ້າຫວຽດ.
ສ່ວນຫຼາຍເຂົ້າຫວຽດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າຫວຽດກໍແພງຊື່
ເຂົ້າລາວແພງກວ່າເຂົ້າຫວຽດບໍ່ກະທິງ?
ເຂົ້າລາວນີ້ແພງກວ່າ ເຂົ້າຫວຽດກໍ
ຖືກກວ່າ.
ໂດຍ ຖືກກວ່າ. ເອົາແຕ່ສ້າງຄອບຄົວໄດ້ສາມເປົາຊື້.
ເອີ
ນັ້ນຊື້ໂລ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ຊື້ເປັນໂລເອົາ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ສາມເປົາ ແຕ່ສ້າງຄອບຄົວໄດ້ລູກໜຶ່ງ ສາມເປົາຊື້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຊື້ຕອນຍັງ 400,000.
ໂດຍ.
ມື້ບໍ່ມີເຂົ້າກິນທະເລາະກັນ.
ຮະ?
ມື້ບໍ່ມີເຂົ້າກິນທະເລາະກັນ.
ມື້ບໍ່ມີເຂົ້າກິນທະເລາະກັນ.
ໂດຍ.
ຖຽງກັນ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າກັບກະທິງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເຄີຍມີບໍ່ນ້ອງ ແບບພາລູກອົດ?
ມີ.
ມີ.
ລູກນັ້ນກິນ ລູກ
ເລື້ອຍບໍ່?
ແຕ່ເຮົານີ້
ລູກຫຼາຍອົດ ບໍ່ມີເງິນຊື້.
ຖຽງກັນບາດນີ້.
ໂດຍ.
ທະເລາະກັນ ມັນກໍເລີຍສາເຫດຈັ່ງທີ່ວ່າມັນຄືບ້ານເຈົ້ານີ້ສ່ວນຫຼາຍຊິກິນໜໍ່ໄມ້ເນາະນາງເນາະ.
ໂດຍ.
ກິນໜໍ່ໄມ້
ແບບບໍ່ມີບ່ອນຄ້າຂາຍນີ້ ໂອ້ຍ ຈົນລ້ຽງລູກບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ຄັນບໍ່ມີແນວຄ້າຂາຍລ້ຽງລູກບໍ່ໄດ້ເນາະ ເນາະ.
ເຮັດງານ.
ໂດຍ. ກະທິງສ່ວນຫຼາຍກະທິງຢູ່ບ້ານນີ້ຫາລາຍໄດ້ມາຈາກຫຍັງ? ຫາໜໍ່ໄມ້ຂາຍບໍ່ນ້ອງ?
ໂດຍ ຫາໜໍ່ໄມ້ ແຕ່ມີບໍ່ຂາຍໄປເຮັດງານ.
ໄປເຮັດງານ ເຮັດງານຈີນນະບໍ່?
ໂດຍ.
ໄລ່ມາກໍຊື້ມາ.
ໂດຍ.
ຊື້ເຂົ້າມາ.
ໂດຍ.
ແຕ່ງາມບັດບໍ່ຄ່ອຍແຂງແຮງ ຄັນງາມແຂງແຮງຍັງໄປທັງຜົວທັງເມຍເນາະ.
ໂດຍ. ມີເອົາລູກ.
ຊື່ເຈົ້າຄົບກັນຈັກເດືອນຈັ່ງມີນ້ອງ ນ້ອງໂຊກດີ?
ປີໜຶ່ງ.
ປີໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ໄປພໍ້ກັນຢູ່ໃສສອງຄົນເຈົ້າ ພົບຮັກກັນຢູ່ໃສ? ຮະ?
ໂທລະສັບ ແບບ
ທາງໂທລະສັບ.
ໂດຍ.
ຄຸຍທາງໂທລະສັບ.
ໂດຍ.
ບ້ານກະທິງກັບບ້ານງາມນີ້ໄກບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄກ ວ່າ 2 ຫຼັກ.
ອໍ ບ້ານງາມນີ້ເລີຍຂຶ້ນໄປບໍ່?
ໂດຍ.
ແລ້ວ
ຕອນເຈົ້າຂຶ້ນ ເຮົາບອກວ່າຄົນຕາຍ ເຈົ້າບໍ່ເຫັນບໍ່ ຢູ່ທາງຂຶ້ນທາງ.
ອໍ
ບ້ານເຂົາແຫຼະ.
ບ້ານນາງງາມນະບໍ່ນັ້ນນະ? ອໍ ໄປພໍ້ກັນທາງໂທລະສັບ ຄຸຍກັນທາງໂທລະສັບ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍນັດພໍ້ກັນ.
ໂດຍ.
ຂະດອງນີ້ ເຮີ້ຍ ຖາມອີ່ຫຼີວ່າ ເອົາ ບັດນີ້ນີ້ເລື່ອງເຈັບປ່ວຍກໍເລີ່ມຊິຫາຍແລ້ວ ຖາມເລື່ອງຂະດອງ ແຕ່ງງານກະທິງນີ້ ຂະດອງໂຕເທົ່າໃດ?
ຈຳໄດ້ບໍ່? ບໍ່ຮູ້.
7 ລ້ານ.
7 ລ້ານເນາະ 7 ລ້ານ. ໂອ້ ຄ່າດອງ 7 ລ້ານກໍບໍ່ທຳມະດາຕົວນີ້ເຮີ້ຍ.
ເຮົາຈົນງົວໝົດ ເຮົາຂາຍ ຂາຍງົວຂາຍໝົດຢູ່ເຮືອນ.
ໂອ້ ອັນວ່າອັນຂາຍແຕ່ງງາມນີ້ບໍ່?
ຍັງຢືມອີກ.
ໂອ້
ຊິມີເຂົາຍັງບໍ່ໝົດອີກນະ.
ໂອ້
ຢືມເງິນເຂົາ.
ຢືມເງິນເພິ່ນ.
ຍັງລ້ານສີ່.
ຢູ່ເຮືອນກໍບໍ່ມີເລີຍ ເອົາເມຍ.
ໂດຍ ຢູ່ເຮືອນກໍບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ແຕ່ເອົາເມຍ. ມັນພົບຄົນທີ່ເຮົາຮັກແລ້ວ ເວົ້າງ່າຍໆ ກໍເລີຍໄດ້ມາຢູ່ກັນນຳກັນຊຸມື້ນີ້. ເອົ້າ ລຸງຖາມແດ່ ຢູ່ບ້ານທັງໂຕ ບ້ານຊຸໂຕນີ້ ຄັນວ່າເອົາເມຍປຸບນີ້ ຕ້ອງເອົາເມຍມາເຮືອນແມ່ນບໍ່ກະທິງ?
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຢູ່ເຮືອນເມຍເນາະ?
ບໍ່ແຫຼະ ໄປຢູ່.
ບໍ່ ຕ້ອງເອົາເມຍມາ.
ໂດຍ.
ເຖິງເຮົາຊິທຸກກໍຕ້ອງເມຍຕ້ອງມາຢູ່ນຳເຮົາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັກຄືກັນນີ້ຫວ່າເຮີ້ຍ. ຄົນລາວເທິງນີ້ສ່ວນຫຼາຍຊິມາຢູ່ນຳຜົວເນາະນ້ອງເນາະ.
ຄົນລາວນີ້ແບບຜົວຢູ່ນຳເມຍ.
ເມຍ ຜົວຢູ່ນຳເມຍ.
ໂອ້ຍ ຢ້ານໄດ້ເຮົາແບບຄົນແບບຂີ້ຄ້ານນີ້ ຢ້ານພໍ່ເຂົາຕິແລ້ວ ພໍ່ແມ່ເຂົາຕິຫັ້ນ.
ຕິກໍຕ້ອງຍອມໄດ໋ ເຮົາກໍຕ້ອງດຸເອົາ.
ບໍ່ຍອມໄດ້ ຍ້ອນເຮົາຢູ່ຫ່າງກັບພໍ່ເຮົາ. ແບບເຮົາບໍ່ຟັງເຂົາເລີຍແຫຼະ ຍ້ອນຂີ້ຄ້ານນີ້ຫັ້ນ.
ອໍ ເວົ້າງ່າຍວ່າຄັນວ່າເຮົາຂີ້ຄ້ານ ຢ້ານບໍ່ກຸ້ມເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ບາງຄັນວ່າເພິ່ນເວົ້າວ່າເຮົາຂີ້ຄ້ານຂີ້ເຄີ້ນຊີ້ເນາະ.
ໂດຍ. ບໍ່ແມ່ນຍັງຜູ້ບ່າວເຮັດເມື່ອຍ ຄືອັນນີ້ເອົາເມຍແລ້ວຫັ້ນ ຄ້ານເຂົາຕິເອີຍ.
ເນາະ.
ເອົາເມຍແລ້ວ
ຄັນມາຢູ່ເຮືອນເຮົາແຫຼະ ມັນສະບາຍໃຈໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ເອົາລູກສາວເພິ່ນມາຢູ່ນຳ. ໂດຍ. ລ້ຽງໄດ້ລ້ຽງບໍ່ໄດ້ກໍຕາມມີຕາມເກີດ. ເອີຍເນາະ. ອໍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ກໍຄື ອັນນີ້ນີ້ຄືແບບວ່າເລື່ອງ <coughs> ກັນວ່າເລືອດກໍຕ້ອງເປັນຜູ້ອື່ນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍບໍ່ຕຽງເພິ່ນຊິເຂົ້າມາ ແລ້ວເພິ່ນຊິຖາມວ່າ ປຶກສາກັບແພດກັບໝໍວ່າໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄປເຊັກແດ່ ຢ້ານ <coughs> ນ້ອງງາມລາວເປັນວັນນະໂລກ ຫຼືວ່າເປັນຫຍັງໂລກໄພໄຂ້ເຈັບຕົວອື່ນ ທີ່ມັນແຊກຊ້ອນ ຢ້ານວ່າເລືອດຢາງນ້ອງເພິ່ນເບິດອີກ ດຽວມັນຊິລຳບາກອີກຫັ້ນນະ. ເພິ່ນກໍເລີຍແບບວ່າໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນດີເພິ່ນເຊົາ ໃຫ້ຫາຍຄັກໆແລ້ວຈັ່ງເມືອ. ເມືອແລ້ວກໍຈ່າຍຄ່າຊ່າງຄ່າຫຍັງ ຄັນນີ້ພ້ອມ ອັນນີ້ນີ້ກໍຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານໃຫ້ມັນຈົບມັນງາມ ກໍເອົາເຮືອນໃໝ່ຄົນໃໝ່ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າໄປ ບາດທີນີ້ສ້າງຄອບຄົວໃຫ້ມັນສົມບູນ ມີເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຊຸມລຸງກໍຊ່ອຍໄດ້ຊ່ຳນີ້ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຊ່ອຍໄດ້ຊ່ຳນີ້ເນາະ. ສຸດໆແຫຼະ ຖືວ່າໄດ້ເກີດໃໝ່ພຸ້ນເດ້ນາງເນາະ ງາມເນາະ ເວົ້າເຖິງເນາະ ຄັນເຊົາດີເຊົານີ້. ເພາະວ່າຫຍັງນີ້ ໂອ້ຍ ຄັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນວ່າດ້ວຍພະລະກຳລັງຂອງທີມງານ ຫຼືວ່າຂອງນ້ອງເພິ່ນນີ້ ບໍ່ມີແຮງສູ້ຕໍ່ເນາະນາງເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ນີ້ແບບວ່າທາງທີມງານເນີ້ຍ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນມອງເຫັນແຫຼະ ເພິ່ນເຫັນແລ້ວເພິ່ນມາລະດົມຊ່ອຍຊົດຊ່ອຍກັນ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນທີ່ແຫຼະມາໄດ້ນັ່ງເວົ້ານັ່ງລົມກັນ ເວົ້ານົວຫົວມ່ວນນຳກັນໄດ້.
ໂດຍ.
ມື້ໄປມັນປາກຊີດພີ່ນ້ອງ ນ້ຳລາຍກໍກືນບໍ່ລົງແຫຼະ. ໂອ້ຍ ລຸງກໍຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນເຮືອນໃໝ່ດອກ ເວົ້າຂໍໂທດນຳ ຢ້ານເຈົ້າສາລະແງງຂຶ້ນມາ. ເອົ້າ ເອົາເນາະ ກະທິງເນາະ ເວົ້າເຖິງເນາະ ແບບມັນເປັນຕາບໍ່ລອດແຮງ ເພາະວ່າໜັກກວ່າຊຸດກ່ອນອີກ.
ເພາະວ່າລຸ້ນຊຸດນີ້ນີ້ລຸ້ນຫາມກະທິງແບກຂຶ້ນລົດນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ວັນທີ່ຍ່າງໄດ້ແລ້ວພຸ້ນ ຊຸມລຸງເມືອພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນລອຍໄປຍ່າງອອກກຳລັງກາຍພຸ້ນ ໝ່ອງທີ່ເພິ່ນຍ່າງໄປ. ບໍ່ໄດ້ພາເມຍປາລູກໂປ່ງບໍ່ມື້ຄືນນີ້?
ບໍ່.
<laughs> ເອົາ ເອົາ ເອົາລະ ເອົາ ເອີ ບັກນາຄິດຮອດເຮືອນຢູ່ບໍ່ທ້າວ? ຄິດຮອດ. ພ້ອມຊິເມືອຍັງ? ຍັງຢູ່. ຄັນພ້ອມຊິເມືອເດ້ ໄປ ບ່າວຊິສົ່ງຂຶ້ນລົດໄປເມືອເຊໂປນ. <laughs> ເອີຍ ເສື້ອຜ້າມີປ່ຽນຢູ່ບໍ່ລູກຫຼ້າ? ມີຢູ່. ໂດຍ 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 ມາຢູ່ແບບນີ້ກະສະພາບໃນເມືອງ
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນຫາເງິນບໍ່ເກັ່ງກໍລຳບາກນ້ອງຫຼ້າ.
ໂອ້ຍ ເຮົາເຄີຍລຳບາກແລ້ວ.
ຄັນມາຢູ່ແບບນີ້ແຮ່ງລຳບາກ ໂດຍ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ມັນບໍ່ມີ ອັນນີ້ກໍຍັງແບບວ່າ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເຮົາຍັງໄດ້ <coughs> ຢູ່ ກັບອີກຢ່າງ ຢູ່ບ້ານເຈົ້າ ລຸງຢາກຖາມ ນີ້ຄວາມຮູ້ສຶກສ່ວນໂຕ ນ້ຳກັອກທີ່ຂ້າງໆເຮືອນນະມີຢູ່ ເພິ່ນຄືບໍ່ກິນນ້ຳອັນນັ້ນລູກຫຼ້າ?
ໂອ້ຍ ນ້ຳກິນເປັນສົ້ມ ເຂົາ
ມັນສົ້ມ.
ໂດຍ ເຂົາເຮັດບໍ່ເລິກນະ ຢາກເຮັດ ອໍ ສົ້ມ ໂອ້ຍ ກິນນີ້ຈົນເຂົາວ່າເປັນພະຍາດອີກ ກິນນີ້ ຜູ້ທ່ານໝໍບອກວ່າໃຫ້ກິນນ້ຳສົ້ມ ນ້ຳບາດານ.
ອໍ ທ່ານໝໍເພິ່ນໄປບອກແລ້ວວ່າກິນບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ເລິກ.
ໂດຍ ມັນຄືແນວໃດ ຄືສົ້ມນີ້. ຄືບໍ່ແຊບນະ ວ່າບໍ່ແຊບຄືນ້ຳຫ້ວຍນັ້ນ.
ນ້ຳຫ້ວຍມັນອັນຕະລາຍ ທີ່ຈິງເນຍ ເຈົ້າເອົາມາ ດຽວລຸງຊິບອກຊິ ເອົາມາເກັບໄວ້ກ່ອນ ແລ້ວແບບວ່າເຮົາເອົາຂຶ້ນມາ ເຮົາສູບຂຶ້ນມາແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍນະທິງ. ໂດຍ ເຮົາມາເກັບໄວ້ໃນຄຸໃນຖັງ ເຮົາກໍເປີດຝາໄວ້ໃຫ້ອອກຊີເຈນມັນເຂົ້າກ່ອນເນາະ. ອອກຊີເຈນມັນຖ່າຍອອກຈັກສອງສາມມື້ແລ້ວເຈົ້າຈັ່ງກິນຊີ້ນະ. ຄັນເອົາຂຶ້ນມາໄດ້ກິນເລີຍນະ ມັນຊິສົ້ມ.
ນີ້ເປັນທາງເນື້ອ ທາງດິນບໍ່ ຢູ່ໃນຄຸ ສູບມານີ້ຈັກ.
ໂດຍ ດິນ ໂດຍ ໃຫ້ມັນຕົກຕະກອນກ່ອນ ແລ້ວຊຸມເຈົ້າຈຶ່ງກິນຊີ້ນະເນາະ. ເອົາຕັກແຕ່ເທິງມັນກິນ ແບບນັ້ນຊິປອດໄພກວ່າທີ່ວ່າເຈົ້າກິນນ້ຳຫ້ວຍນ້ຳໜອງ ເພາະວ່ານ້ຳອັນຊຸມເຈົ້າກິນນ້ຳຄອງອັນທີ່ໄຫຼມານະ ມັນເພິ່ນສີດຢາ
ໂດຍ ເພິ່ນ ຢາເຂົາສີດຫຼາຍ
ເພິ່ນສີດຢາ ເພິ່ນນີ້ທຸກຢ່າງ ມັນອັນຕະລາຍກັບສຸຂະພາບຮ່າງກາຍເຮົາ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງ ນ້ຳເຮົານີ້ຕ້ອງຕົ້ມນຳ ແຕ່ລະເທື່ອຕ້ອງຕົ້ມ ບໍ່ຕົ້ມບໍ່ໄດ້. ກັບອີກຢ່າງ ບັດນີ້ກໍບໍ່ຍາກ ບັດນີ້ ເຮືອນຊານບ້ານແຕ້ນເຈົ້າກໍແລ້ວ ແລ້ວກໍຈຸຟືນຈຸໄຟ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳຂ້າງລ່າງກໍໄດ້ເດີນາງເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເຮັດຢາກເຮັດກິນຢູ່ເຮືອນຊານຄອບຄົວກໍຢູ່ຂ້າງລ່າງບັດນີ້. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນຫຼານນ້ອງໆເພິ່ນມີລອຍຍິ້ມ ແລ້ວກໍມີອັນວ່າກຳລັງໃຈ ກໍດີໃຈນຳ.
ດີໃຈ ໂດຍ
ໂດຍ.
ເອົາໝົດດີແຫຼະ.
แต่บ่ซอยโอ้ยจะบ่ซอยนี่เฮาก็
จักคมสิเว้า
โดย มีแต่อยู่ซื่อๆแหละ
ยันกะทิ โดย
จักเงินบ่มี
โดยมันไปบ่เป็นเนาะน้องเนาะ
โดยโดย
ไปบ่เป็นเอาโอเคโอเคสนะลุงเมื่อป้าได้
โดยเอา
ก้อยค่ำลงแรงเลยโดยเอาอีห
โดย
สบาย
ล่าเอ้ย
ขอบใจหลายๆ
แฮง
โดย ดีเศร้าไว้ๆเจ้านะ
โดย
ทีมงานคือทั้งลุงนี่ก็เป็นสิเป็นลมน้ำเจ้าเลยแต่ละมื้อนี่ <laughs> เงินน่ะมีอยู่เนาะพอได้จ่ายค่าห้องเนาะน้องเนาะจ่ายค่าห้องเพิ่นมาเก็บเอาอะไรบ่
โดย โดย
จ่ายเพิ่นไปแล้ว
โดย
เอาบักหล่า จ่ายไปแล้วก็กับข้าวกับน้ำก็ ชุมลุงก็ซื้อมาฝากมาต้อนอยู่กับ <coughs> ซื้อแต่ตอนเช้าหั้นแหละคันว่านี่ก็ได้คันอยากหยังกินหยังก็ ซื้อเอามันก็บ่ได้แพงปานใดดอก
บ่ต้องซื้อหลายดอกเขายันโอ้ย
แม่น อย่ามันเสียบ่
โดยเสียแบบ
เป็นได้น้ำส้มเมื่อวานนี่แซ่บอยู่บ่งาม
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
โดย
กระทิงซิมน่ะเป็นอะไรเจ้ารู้ความรู้สึก มีอยู่บ่อยู่บ้าน
บ่มี
บ่มี
โดย
น้ำปั่นโอ้ย
กันเห็นไข่ลูกชื่อให้เฮาแน่เด้อ
ฮะ
ไข่ลูก
ไข่ลูก
โดย
ไข่ลูกเอาหาจนทั่วบ่มี
อ๋อ อีหล่าจะกินไข่ลูกเนาะ
โดย
สีขาวๆนะบ่
โดย
แม่นบ่กระทิง
โดยโดย
ไข่ที่มันเป็นคือไข่เป็ดน่ะเนาะ
โดย
เป็นไข่ลูกโอเคโอเคโอเคบ่ยาก เดี๋ยวมื้ออื่นลุงสิจัดมาให้ เอาเจ้ากินแขวจนแมงพู้ โถไปได้บัดนี้ได้
โดยขอบใจหลายๆ
โอ้ยเอาสบายดีพี่น้องเด้อบักหล่าไปหำไปเมื่อเฮาไปบ่เมื่อนำบ่โดย บ่เมื่ออีหลีบ่
เดี๋ยวนะ
บ่เมื่อ <laughs> เอาโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามทั้งน้องสาวหล่าโอ้พี่น้องเอ้ยจักมื้อใดเพิ่นสิ แล่นแต่ว่าหม้อเลยละหม้อสิได้แล่นนี่หม่องนี้กันนี่ อันนี้คือสภาพบรรยากาศข้างหลังตึกพิเศษพี่น้องทั้งพุ่นกับแคมโขงเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ย่างเลาะ ไปเล่นกับน้องเพิ่นกับผัวเพิ่นเอาจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่เบิดสุขู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามา เป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาให้ลุงเฮิมและทีมงานเนาะจังใดก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขกายสบายใจ ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเฮ็ดธุรกิจการงานหยังอยู่ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพพนามัย แข็งแรงแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเนาะผู้ใดที่ได้ชดได้ซอยหรือว่า FC ซอยส่งกำลังใจมาให้ก็ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดี